بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์จงประสบกับพี่น้องที่เป็นมุสลิมและมุสลิมะทุกท่านนะครับพี่น้อง เมื่อตอนที่แล้วผมได้คุยกับพี่น้องกับคนคนหนึ่ง ที่เขาไม่ถูกรับผลงานของเขา ก็เนื่องจากว่าอาหารอาภรณ์เครื่องดื่มทุกอย่างที่เขาได้มานั้นน่ะเป็นของที่ฮารอม และเขาก็ยกมือขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในตัวบทหะดีษบอกว่าจะให้อัลลอฮ์รับได้อย่างไร มันก็จะเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงหนึ่งในกลุ่มประเทศซาอุดี เมื่ออัลลอฮ์ทรงประทานเพื่อนที่ดีแก่คุณมันเป็นยังไงพี่น้องฟังมันมีประโยชน์นะที่ผมเล่าเนี่ยมีเรื่องได้คุยกันไว้ว่าที่คุยกันเกิดขึ้นมีนักธุรกิจท่านหนึ่งอาศัยอยู่ที่เมืองตะบุก วันหนึ่งเพื่อนของเขาคนหนึ่งจากริยาด ได้มาเยี่ยมเยือนเขาหลังจากเสร็จ สิ้นจากการรับแขกแล้ว เขาก็ทีแรกก็ไปเดินดู สถานที่ที่ มีที่ดินกว้างขวางหลายร้อยหลายอะไรไร่เนี่ยนะ ที่ริยาด ได้ไปเยี่ยมเยือนเขาหลังจากเสร็จสิ้นจากการต้อนรับแขกแล้ว เขาก็ได้เสนอให้แขก ของเขาตะเวนสำรวจตรวจตาสินทรัพย์ต่างๆ เดินดูหรือนั่งรถดูเนี่ยนะ และธุรกิจ และธุรกรรมการค้าต่างๆมากมาย ของเขา และเมื่อเสร็จสิ้นจากการตะเวนรอบแล้ว เจ้าภาพได้ถาม แขกของเขาว่าแกมีความเห็นอย่างไรกับสิ่งที่แก ได้ยนโฉมเนี่ย สวนของข้า ไร่ของข้า ฟาร์มของข้า วัวของข้าแพะแกะของข้า ผู้เป็นแขกตอบว่า ฉัน ไม่เห็นมีอะไรเป็นของแกสักอย่าง พี่น้องครับ เจ้าภาพถึงกับช็อก กับคำพูดของเพื่อนของเขา พลางกล่าวว่าเฮ้ย แกไม่เห็นอะไรเลยหรือไง แกไม่เห็นอะไรเลยหรือไงเนี่ย เพื่อนของเขาตอบว่า ทุกอย่างที่ฉันเห็นเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นของบรรดาทายาท ของแกหลังจากที่ แกตายไปแล้ว ทุกอย่างที่ฉันเห็น ไม่มีอะไรที่แกจะภาคภูมิใจได้เลย ไม่มีอะไรที่แกจะทำคุณประโยชน์ให้แกได้เลย ก็เป็นสุขสวนเป็นไร่นาเป็นฟาร์มแพะเป็นฟาร์มแกะ นะเป็นแหล่งน้ำสวยๆ เขาเจ้าของถามว่า ทั้งหมดเนี่ยนะ เพื่อนของเขายืนยันว่าใช่สิ ฉันไม่เห็นมัสยิดของแกสักหลัง หรือ วะกัฟดีๆ ที่จะเป็นประโยชน์ให้แกได้สักอย่างเดียว บรรดาเพื่อนบ้านต่างเล่ากันว่า เขาช็อก กับคำพูดของเพื่อนของเขามาก และทันทีที่เขา ส่งแขกเสร็จ เขาได้สร้างมัสยิดหลังหนึ่ง จุคนละหมาดได้ 2,000 คน พรั่งพร้อม ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ครบครัน มีห้องพักสำหรับอิหม่าม ห้องพักสำหรับบิลาล โรงอาบน้ำศพ พี่น้อง เขาว่ากันว่า หลังจากนั้น2 เดือน หลังจากที่ได้สร้างมัสยิดเสร็จแล้ว เขาก็เสียชีวิตลง ขออัลลอฮ์ ทรงเมตตาแก่เขา และขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนความดีแก่เพื่อนของเขาที่ช่วยเตือนสติข้า พี่น้องครับ ยิ่งเราได้เห็น เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น การแข่งแย่งชิงดีการฆ่าฟัน วงตระกูลเดียวกันเรื่องราวของมรดก ถ้าเขาได้อ่านถ้าเขาได้ฟังเรื่องนี้ พี่น้องครับ อาจจะเป็นสิ่งที่ เป็นความดีงาม สำหรับเขาด้วย เพราะฉะนั้น ทุกอย่างที่เรามีเนี่ย ทุกคนยอมรับไหม ว่า มันเป็นของอัลลอฮ์ที่ให้เรามา ทุกอย่างที่เรามีเนี่ย ทุกคนยอมรับไหม ว่าเป็นของอัลลอฮ์ที่ให้เรามา เมื่อยอมรับว่าเป็นของอัลลอฮ์ที่ให้เรามา เมื่อเป็น สิ่งที่เป็นฟัดดูเราต้องจ่ายซะกาตทำไมเราไม่ทำ พี่น้อง สิ่งที่เป็นนาวาฟิน หลังจากเราได้ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นฟัดดูแล้ว การซอดาเกาะห์ มันก็เป็น ไปอุด สิ่งที่เป็นฟัดดูมันบกพร่อง พี่น้อง สิ่งที่มันเป็นฟัดดูมันบกพร่อง ไม่ว่าจะละหมาด เราละหมาด3 รอกะอัต ไปอยู่ในละหมาดเพียงรอกะอัตเดียว นึกอยู่ว่าตรงละหมาดมักริบแต่อีก2 รอกะอัตไม่รู้ไปอยู่ทางไหน นั่นแหละไอ้ละหมาดสุนัตต่างๆอันเนี้ย มันก็จะไปปะฟัดดูไปอุดฟัดดูให้สมบูรณ์ได้ ฉะนั้น ในการที่เรา เป็นคนที่ มีแล้วไม่ทำ หรือ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์แต่อาหารมันฮารอมเครื่องดื่มมันฮารอมอาภรณ์ที่ใส่ก็ฮารอม สรุปว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่รับเหมือนกัน ซอลลูกามารอไอตุมูนีอุซอลลี ท่านทั้งหลาย จงละหมาดเหมือนกับท่านได้เห็นฉันละหมาด วะกอลาฟิลฮัจญ์ ได้กล่าวไว้ในเรื่องของฮัจญ์ คุซูอันนีมานาซิกะกุม ท่านจงเอาจากฉันในเรื่องของการทำฮัจญ์ นี่คือ ของที่มันเหมือนกันแต่ไม่ตรงกัน อีกคนหนึ่งขอแต่อาหารฮารอมเครื่อง ดื่มฮารอมอาภรณ์ฮารอม อีกคนหนึ่งมีมากมายก่ายกองไม่ได้ทำมัสยิดไม่ได้จ่ายซะกาตไม่ได้ทำอะไรเลย ผลสุดท้ายคืออะไรครับในวันอาคิเราะห์ ฉะนั้น พี่น้องครับ วะฮะซะรอ มินกุลลิ อิบติดาอะ ฟีซุอูนินอิบาดะติวัดดีน ให้ระวัง จากทุกๆสิ่งที่เป็นบิดอะห์ในกิจการงานของอิบาดะห์และเรื่องของศาสนา อย่าให้ เรื่องที่มันเป็นบิดอะห์เรื่องที่มันเป็นชิริกสอดแทรกเข้ามาในนี้โดยเด็ดขาด เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ กุลลุ มุฮดะซะตินบิดอะตุน วะกุลลุบิดอะตินดอลาละห์ ทุกสิ่งที่อุตริกรรมขึ้นมามันเป็นบิดอะห์ทั้งนั้น และทุกสิ่งที่มันเป็นบิดอะห์นั่นคือดอลาละห์ สรุปว่า อิบาดะห์นั้น ต้องปฏิบัติ ตามสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะมันอะฮดะซะ ฟีอัมรินา มาไลซะมินฮูฟะฮุวะรอดดุน และใครก็ตามอุตริมาในเรื่องราวของเราเนี่ย ที่มันไม่ใช่ ในเรื่องของศาสนา เขาก็จะต้องถูกรด ถูกส่งกับอามันอิบาดะห์อันนั้น ฉะนั้น มันอามิละ อามาลันซอลิฮัน อามาลันไลซะอะลัยฮิอัมรุนาฟะฮุวะรอดดุน ใครก็ตาม ที่ปฏิบัติอามัน ซึ่งไม่ใช่เรื่องราวของเราแล้วเนี่ย เขาก็จะต้องถูกส่งกลับคืนอามันอิบาดะห์อันนั้น ฉะนั้นพี่น้องครับ ก่อนที่ เราจะประสบพบกับเดือนอันมีเกียรติ ที่เราจะเรียกว่าซะฮรุตเตาบะห์ ซะฮรุลญิฮาด ซะฮรุลอินฟาก ซะฮรุดดุอา เป็นเดือนแห่งการเตาบะห์ เป็นเดือนแห่งการขอพร เป็นเดือนแห่งการญิฮาด เป็นเดือนแห่งการต่อสู้ไปในทางของอัลลอฮ์ ให้เราหัดเสีย ในขณะที่เราอยู่ในเดือนนี้ เพื่อรอมฎอนของเรา มันจะได้สวยสดงดงาม ไอ้คำว่ารอมฎอนสวยสดงดงามนั้นน่ะ สามารถ ให้เรามีชีวิต ในสภาพที่ระมัดระวัง ไปได้อีก 11 เดือน ละหมาดตรงเวลา ทั้งฟัรดูและสุนัตครบถ้วน บวช สุนัตวันจันทร์กับวันพฤหัส อายามุลเบด เยามาอาซูรอ นั่นแหละครับ ถ้าท่านเป็นอย่างนี้แล้ว อินชาอัลลอฮ์ การถือศีลอดของท่านสมบูรณ์และรอมฎอนจากไปแล้ว เราก็สมบูรณ์เหมือนกับเราอยู่ในรอมฎอน อินชาอัลลอฮ์ โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่ง วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون. الذين هم في صلاتهم خاشعون. والذين هم عن اللغو معرضون.